ริ
ขายอะไรรถกันเนี่ย
ชีวิต
ขายแมลง
รถไปขายแมลง
ขายแมลงทอด
ขายจากโตแล้วมาแรงทอดอะไรขายจากโต จำไม่ได้
โอ้ยขายแมลงทอด
เป็นหมื่นเป็นแสนตัวแล้วมั้งป่านนี้
มาเมืองไทยแล้วก็เซ็ตเลยแหละ มันมาเป็นหมู่ๆนะก็ต้องกล้า
นั่นแหละเขาจับเลยชอบ
เลยย่านนี้
จับ
มาทีเดียวจับ
โอ้โหมันมานี่หมู่ๆนี่ใครเจอเข้าแล้วก็รวยเลย
ย่านนี้ทั้งหมดอะเขมรเวียดนามอะไร
เออ
พวก ยุโรปอะไรกลัวนะ กินไม่เป็น
กลัวมันกินไม่เป็นไง มันยาก
แต่พวกไอเอเชียเนี่ยกินแหลกเลย
ของเมืองไทย
ไปยังไงมายังไงเนี่ย ฮะ อยู่ปฐมแม่นบ่
จะมา กราบท่านมือมั่นจะมาคุยกับท่านมือมั่นครับ
โอ้อ๋อเดี๋ยวนี้มีรถประจำตัวงี้เหรอ
ครับรถประจำตำแหน่งครับ
โอ้โห
แล้วเจอหินแก่นยัง
ออกเองทำเอง
ไปเอาหญ้าชิวคากมาค่ะเตรียมจะทำขนมเทียน
ย่าชิวครับเอาไว้ทำ
อะไรนะ
หญ้าชิวคากค่ะ
อะไรอ่ะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ทำขนมเทียนค่ะ
มันทำไงให้ขนมเทียนมันเป็นยังไง
ปลูกที่ไหนเนี่ย
ก็เดี๋ยวเอาไปคั่ว
ใครปลูกที่ไหน
มันมีอยู่ริมมูลค่ะ
ธรรมชาติเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
ปีหนึ่งมันจะออกครั้งหนึ่ง
โอ
ค่ะเดือนมกราคมกุมภา
้ เป็นยังไงอ่ะ
มันทำให้ขนมเทียน
มันดียังไง
ที่ขนมเทียนที่มันดำๆไงฮะหอมๆนะเจ้าค่ะ
เป็นยังไง อ๋อทำให้ขนมเทียนสีดำ
โอ้ โอ้คนเรามีความ
ค่ะ
เอ๊ะไปรู้จักได้ไงเราไม่เห็นดำเลยเนี่ย
รู้เยอะนะเราไม่รู้
อ๋อคนยวนเขาทำนี่
เราได้แต่กินเราไม่รู้เรื่องเลย
ขนมเทียนดำๆที่ของคนจีนคนยวนก็ทำมาไงที่กิน
เราได้แต่กินเราไม่รู้เรื่อง
2-3 วันเนี่ย
ไอ้เรานี่ทำนมเทียนไม่เป็น
ไอ้สีนั่นแหละไอ้สีนั่นแหละ
ไม่เคยทำนมเทียน
โอ้นี่แม่
เคยทำแต่ถั่ว
อินเดียเนี่ยแม่อินเดีย
เคยทำแต่ถั่วแปบ ขนมเทียนไม่เคยทำ
ไอ้ขนมเทียนสีดำๆนะ เหนียวเหนียวเนี่ย
เออ
ขนมนมสาว
แต่ของเราของชาวไทยเราทำไม่ดำนะฮะ
เขาเรียกขนมนมสาวใช่มันเหลืองเหลือง
พี่ได้ มองนางหนึ่งเขาเห็นมาฮอดพี่ได้มองนาง
เหลืองเขา ของไทยเราไม่ดำหรอกเหลืองเหลือง
ของจีนเขาดำ เขามีสูตรพิเศษย่าชิวซัก
ไถพื้นบนน่ะ ไถพื้นให้เรียบมั้ง
โอ้ยเหมืองเสียได้อยู่เว้ย
นานเนี่ยทวงแล้วทวงแล้ว
โอ้ยหันมาเบิ่งแน่เจ้าของ เอ้ยเป็นเจ้าของก็ได้ เขามาก็ห้องเลยเว้ย
โอ้ยยังนี่ยังบ่ได้ขัดยังลางบ่ตัดยังบ่ขัดนี่ตรงนี้ต้องทอด
ไอ้ก็แป้งทอดกินได้หมด หาไม่ได้เหรอ เฮ้ยชุบแป้งทอดเนี่ย
อะไร
ชุบแป้งทอด
ได้แกงส้มก็ดี
โอ้ยของกินมันสบายแบบแค่
ดอกแคธรรมดานั่นแหละ มันตระกูลเดียวกันน่ะ โอ้หญ้าเขียวดีเว้ย ขึ้นไปเบิ่งกันนะ
สัญญาณอยู่เขาไม่ให้ขึ้นไป
โอ้ย
นี่เศษไม้อันนี้
โอ้เขียวดีเว้ยหญ้านะ
ไม้สักเลยนะเนี่ย
ไม้มัน ทับหญ้าเขาหมดโอ้ยไปทับตรง ไอ้
เขาโกรก ออกมา
นึกกระทับเขาหมดแล้ว
เดี๋ยวต้องปลูกใหม่เนี่ย
ทับหญ้าเขาหมด
เดี๋ยวมาดู
เขียวดีโอ้โหเป็นตะนอนดิ
ที่นอนบ่
ปลูกธรรมชาติ
ไปญาเพิ่นที่นอนเลย
ปลูกธรรมชาติ
หญ้านะครับ
หญ้า
มีตัวใด
ไปเบิ่งใต้ดินไปเบิ่งโคกใต้ดิน
นู่นดีกว่าอาบแดด
ถ้าพูดอาบได้แดดถ้าพูดก็มีอะไร
ดอกแคได้ไหมครับ
อ้าว
ดอกจาน
ไปดูดอกจาน
ดอกจานดกมากเลยครับ
เฮ้ยผมไปเบิ่งดอก ให้ไปเบิ่งดอกจาน ดอกจานก็ถือมาอยู่เดี๋ยวหันน่ะ
ดอกครับ
โอ้ยมันดกก็ดกไปสิ
กุหลาบหิน
เดี๋ยวถือนี่เดี๋ยวเขาจะมายกขึ้นรถได้นี่ หลายตังค์นะนี่
เอากระถางนำเนาะ โอ้ยกระถางนี่เขาเห็นว่าเป็นไม้เลยนะ
ครับ
เป็นไม้หุ่มเล็ก
เขายกขึ้นรถได้เลยนะ
เป็นไม้หุ่มเล็กเลย
เอาปล่อยมือด้วย
ฮะ ได้ ตรงนี้มันไม่มีแดดเนาะ เอา รายงาน
ลายแล้วก็งาน
โอ้ยเป็นคนจะไม่เจ้าปัญหาเว้ย เมื่อสิจบทุกเถื่อไม่ได้เจ้าปัญหา มีแต่ปัญหาเมื่อสิจบ
ได้ยินบ่เล่านะ บ่ได้ยิน โอ้เบิ่งดอกจานเนาะ ดอกจานอยู่หน้าบ้านเลย
เขากวดเลยเขากวดไปหมดแล้วนี่ดอกจาน นี่เขากวดเนี่ยกวดต้นดอกมันเลยบ่เหลือ
โลละ3 บาทนะคะท่าน
ฮะ
ใบไม้
ดอกจานร่วงๆเนี่ยนะ
ใบไม้ใบไม้ใบไม้
อ๋อใบไม้หรือดอกจาน
ขายได้เท่าใดเลยเฮ้ย ขายได้เท่าใด
เอาใส่ปลาเลาะนี่ครับ
ใส่แม่แม่
<laughs>
การครับ
อ้าวสาธุ โอ้ยจะไปโคกใต้ดินเลยว่ามาโค้งไปไกลเว้ย
กลับไปไหนกลับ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 
ฮะ
กลับไปไหนกลับไปทางนี้
จะอ้อมไปยังไงโอ้ยจะไปโคกใต้ดินนะมันอ้อมไปพุ่นออกนอก
นึกว่าจะเข้าซอยนี้ตะกี้อ่ะ
หน้าของครัวได้
นึกว่าจะเข้าซอยนี้เว้ย
ใช่นึกว่าไปซอยแล้ว
อันนี้ใครมาปลูก
นี่เขาจะไปเยี่ยมไม่ได้เลย
เกิดเองไม่เกิดเองได้อย่างไรเว้ย
ต้องมีคนมาปลูกว่า
บอกเขาเม็ด
มันมีเม็
มาวางไว้แล้วมันขึ้นยามัน
ดว่าง
เอาเม็ดว่างไว้ มันจะขึ้นมาได้ก็สร้างความมันไม่เกี่ยวอย่างเรา
ห้องเหลืองน่ะสีแดงหมดอ่ะ เนี่ยท้องเหลืองหมดบ่เหลืองจักอันเลยนะมีแต่สีแดงหมดเลย
เป็นแฟนให้นะคะหัวก็ถือ
มีแค่สภาลีเนี่ย
เสียงไทย หา พวกว่าท่านเรียบร้อยดีเจ้าค่ะ
นางพญาผมขาว
ให้ดีแห้ง แข็งแรงแข็งแรงนะพ่อเอ้ย ขอบคุณข้าวไร่อ่ะพ่อ ข้าวไร่ข้าวไร่ปลูกข้าวไร่
โอ้ ฟูเขาไล่ บ่จะได้เกี่ยวบ่เนาะ
โอ้ปลูกข้าวไร่เหรอเนี่ย
จะได้เกี่ยวบ่เนาะเอา ลองเบิ่งลองเบิ่ง
บอกว่าปลูกง่ายมากเลยข้าวไร่
ข้าวไร่ด้วยค่ะ
โอ้
อะไรเต็มไปหมด นี่ครับข้าวไร่
โอ้ยลุงโตเนี่ยลุงโตเนี่ยนะ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
อายุ20
จะได้เกี่ยวข้าวไร่จะได้เกี่ยวข้าวไร่กันดู20 วันเองเหรอ
ไม่ นี่เพิ่งอายุ ผมมาปลูกให้นกกินมั่ง
มัน3 เดือนไม่ใช่เหรอ
หมายถึงว่าตอนเนี้ยมัน20 กว่าวัน
โอ้ยกระโดนครับกำลังกินเลยเนี่ย
3 เดือน
เต็มเลยโอ้
โอ้ยมันใบน้อยอยู่เว้ย ใบน้อยโพดนี่
ลงฐานอย่างดีเลยอ่ะ
ทั้งถั่ว
โอ้ยเว้ย คุณดัดต้นในพระขม สูงท่วมหัวไป คุณน่ะดงเลยดงพระขมเลยเนี่ย
ทำไมมันมาเยอะอย่างเงี้ย
โอ้ย
อันนี้ใบเลยนะ
เอาไว้ให้มาเสียบ
นี่ผักกาดจอจรันนี่จรันมโนเพชรผักกาดจอนี่
อ๋อ ตายเลยเหรอ หลาบก็มา
โอ้นั่นน่ะ
ทำการมีกุหลาบนี่ สนใจปะ
มันแมวมาขึ้นมา
เลี้ยงแมวอีกใครเนี่ยเอาแมวมาเลี้ยงอีกเหรอ ใครเอาแมวมาเลี้ยงอีก นั่นเด้แมว
เอาไปโพดเอาไปโพดทิมใบมันทิมใบ
อีกจังหน่อยเอา หนุมานมาใส่เนี่ยต้นไม้มุนี่ก็สิต้อง
หายสองไม้นะ
หมด
เอาออกน้ำนะ
แกง
นี่เขาดัดด้วย
เอาอันนี้มาดัด
ดัดใหม่ โอ้
โอ้ยทาสีแล้วก็แล้วแล้วนี่
โอ้ยมันจะเสร็จแล้วนี่
ฮะ
ทำไหวเนาะ งาม อยู่ไหม
ไม่อยู่
เมื่อกี้นี่ยินเสียงอะไรตุ้มตุ้มตุ้ม
เสียงตัดหญ้าพูดครับเขาตัดหญ้า
อ๋อไปตัดไม้อยู่
เสียงไอ้
ตัดไม้เลื่อยไม้ เลื่อยไม้มาทำนี่มั้ง
มาแล้วเจ้าเก่าออกมา
ดูใกล้ๆ กามันเบา มันสิแล้วแล้วเนี่ยห้อมแล้ว ห้อมสิแล้วแล้ว
แล้วใส่นั้นหมดแล้วนี่
เฮ้ยเนี่ย ชั่วเลยเนี่ยชั่วเลย
พ่อท่านคะแล้วดิฉันจะได้เห็นที่หน้าพ่อท่านแก้ไหมคะ
อะไร
เอกสารหน้าที่พ่อท่านแก้อยู่ดิฉันจะได้เห็นไหมคะ
ที่ไหนหน้าไหน
ที่พ่อท่านกำลังแก้ค่ะ
ทำไม
ก็ดิฉันจะได้มีโอกาสเห็นไหมคะ
จะไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวเขาก็พิมพ์ออกมา
ต้องรอเป็นเล่มก่อนเหรอคะ
หมายถึงไงหมาย ถึงไง
เห็นก่อนเล่มได้ไหมคะ
ได้คุณก็ไปลองไปขอปิ้นเอาสิ
ค่ะ แล้วก็ไอ้ที่เหลือขอส่งต่อได้ไหมคะ
อีกอ่ะ ส่งต่อเลย
ก็ไอ้ที่ ดูอ่าน
ได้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 
ในฐานะตัวแทนคนอ่านค่ะ
ดีดี
ตอนนี้อ่านมาแล้ว500 หน้า
เผยแพร่
ขอ
โอ้
ช่วย เผยแพร่
ได้ดี
ส่งรายงาน เป็นรายประเด็น
ดีดีได้
ค่ะแต่ไม่เยอะหรอกค่ะ นิดๆหน่อยๆก็อ่านไม่รู้เรื่องแค่นั้นเอง
ดีมันก็ดีมันก็ได้เช็ค
รู้เรื่องอยู่แต่รู้สึกว่า
ว่าเขียนไปแล้วเนี่ย ผู้คนรู้เปล่า
ที่ซึ่งอ่านไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่
มันไปขัดกิเลสเพิ่น
มียัน
มันไปขัดอัตตาโต
อ่ะไม่ใช่อ่านแล้วมัน
มีลายอะไรอยู่ตรงนี้
มีลาย หางเรือด้วย
ฮะ
ไหน
ไอ้เนี่ยมันใช่
เขาเขียนไว้เฉย
ฮะ
ยันนะเขียนเอาไว้ชอบเขียนฮะชอบเขียนชอบเขียนไว้
โอ้ยเจ้าของไอ้นั่นเขาเขียน
มีจุดธูปเอาไว้ข้างบนด้วยมีน่าจะเสร็จแล้วนะดูท่าทาง
น่าจะมา เสียงเหมือนเครื่องยนต์
ที่เราเสียบ อะไรตั้งธูป
เนี่ยมันเสร็จแล้วมันจะยกได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวยกขึ้นอีก3 เมตร ยกขึ้นอีก3 เมตรพอดีเลยเป็น4 เมตร
อ๋อยังบ่ได้นี่ยังบ่ถึงกันโอ้มันยังบ่ได้ แค่มันยังบ่ได้แค่มันยังบ่ได้
นี่ยัง ข้างนี้ยังโอ้ยเราเบิ่งแต่ข้างคุณดีมาเดินมาข้างนี้
แค่
เฮ้ยนิดเดียว
โอ้ยังอีกมันนิดที่ไหนมันนั่นกว่าครึ่งอ่ะ
โอ้ยนี่เครื่องมือก็แล้วนี่
เกือบ เฮ้ยเจ้าว่าเอา คนเห็นนะมันเมื่อยเลยนะ
เอารายงานหน่อย
อ้าวมาเฉลยหน่อยเฉลยหน่อย
เที่ยงก็เสร็จแล้วนี่ ฮะ
โอ้ยโอ้ยเสร็จเมื่อย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เสร็จเมื่อย
เกือบเสร็จ
เอาน้ำลายแปะๆเอาก็ได้เลยนี่
ยังเหลือตรงนี้ก็ต่อตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
มีข้างล่างอีกเส้นหนึ่ง
ข้างล่าง
มีสองเส้นนะครับ
อ๋อรับใช่ไหม
ครับ ข้างล่างนี่จะหนา4 นิ้วหน้า10ข้างบนนี่3 นิ้วหน้า12
อ๋อยังอีกรอบหนึ่งยางสนีอีก
ต้องมาอะไร
2-3 มื้ออีก2-3 มื้ออีก 2-3มื้อ
ขัดให้มันเรียบอีก
โอ้ยว่าเอาว่าเอาเว้ย
ไม้อะไรนี่9 วัน
คนเทศนะมันบ่แม่นว่าได้เอา
ไม้มีหลายชนิดปนกันครับส่วนใหญ่เป็นไม้เนื้อแข็งครับ
เอาปนกัน
ส่วนใหญ่นี่มาค่าแต้ไม้พยอมไม้ตะเคียนไม้ประดู่ครับท่าน
โอ้โห
ครับไม้เนื้อแข็งหมดเลยครับ
แล้วพยุงไม่มีเหรอ
ยุงก็หลงอยู่บ้างครับ
มันหลงมานะ
นี่จำนวนน็อตทั้งหมดนี่กี่อันเนี่ย
โอ้ท่านค่าน็อตนี่
โอ้โห
มีทั้งสแตนเลส
โอ้โห
มีหมดเลยท่านสแตนเลสก็มีนะครับท่าน
เยอะมากเลย
นี่ขนาดพระท่านเปลี่ยนชื่อเป็น 9 วานนะ
เนี่ยอย่าง ขาวๆไงท่านเห็นเนี่ยสแตนเลสหมดเลยนะเนี่ยยิงเกลียวปล่อยสแตนเลสสี่
โอ้โห มีอะไรก็ใส่เข้าไป
ครับ
ต้องอยู่เป็นพันปี เดี๋ยวก็ยกขึ้นไป3 เมตรแล้วก็เอา หนุมานมาวาง ตั้งทำตอหม้อทำอะไรตั้ง
ต้องหัว
ใส่ตรงหัว
อันนี้มันก้นมันเป็นบ่นี่
เป็นหัว
หัว
หัวบ่
นี่แหละหนุมานอยู่เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวถ้า สะพานมานี่ไง
ครับ
สะพานมานี่ก็เปิดตรงนี้
ครับ
เปิดตรงนี้ โอลมานก็ทักทายอยู่เนี่ย ถือรวงข้าวกับตรี
โอ้โห ต้นไม้หลายต้นคงจะไปนะเนี่ย
โอ้ยไป
ไปแน่นอน
หลาย
ไปหมดเลยมั้งนี่
ต้นไม้พวกนี้ก็อยู่รำรองไปก่อนได้ร่ม พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็ฆ่าทิ้ง
ก็ไปทำฟืน
ต้นไม้มันไม่ค่อยได้เรื่องอะไร
ก็ไปฟืน
มีต้นยางบ้างต้นยางเอาไว้ ต้นยางมันจะไปอยู่ข้างบนไม่เป็นไร ไอ้ต้นพวกนี้สเปสปานได้เรื่องอะไร
กล่องไม้นี่ก็ไม้ดีๆ
ฮะ เดี๋ยวเขาปรับถนนเนี่ยต้นไม้นี่มันจะไปแต่มันหน้าเนี่ยหน้าฉากมันก็ต้องทำ
ท่วมเริ่มไปหมดแน่ๆ
อ๋อ พิจารณากันอีกที
ถนนนี่มันขนาดไหน
นี่ยกขึ้นไปอีก 3 เมตรเนี่ยมันจะชน
ไอ้สะพาน
สังขาร
เลยเห็ดหลังคาให้เพิ่นบ่
ฮะ
เห็ดหลังคาให้เพิ่นบ่
เขาก็จะทำเก๋งใส่ข้างบน
อ๋อ
นี่
แจ้ง
เขายังคิดไปไม่ถึงท่านเลยท่าน
ผมก็ยังไม่รู้อะไรเลย
น่าเห็นไหมเห็นไหม
ดีแล้วไม่รู้ดีแล้ว
นี่แหละทำไปเดี๋ยวก็จะยกขึ้น
ทำตัวเรือให้มันได้ก่อนแล้ว
ใช่ตัวเรือเสร็จแล้วก็ยกขึ้น3 เมตรพอยกขึ้น3 เมตรก็ตั้ง เสาตั้งเสาตั้งอะไรให้แข็งแรงเป็นข้างล่าง
ศาลา
ข้างล่างเสร็จเลยแล้วก็ทีนี้ก็ข้างบนก็สร้างเก๋งขึ้น
เท่าไดตอนนี้อายุเท่าได
54เลยครับ
54
6 6 2 11
54
02 02
54รวมกันเป็น 9
02
62
63
63
ฉลองพ่อครู90เสร็จทุกอย่าง
กี่ปีครับ
ฮะ
2 ปี
2 ปี
อีก 2
2 ปี
อีก 2 ปี
ปี
น่าจะทัน
ทาน อยู่
น่าจะทัน
เดี๋ยวนี้มันไว
โอ้ยมืออื่นก็แล้วเลยเว้ย
ท่านให้เวลาดีเนาะตั้งกี่ตั้ง2 ปีเนี่ย
2 ปีทันนะ
นี่มีอีกอันหนึ่งฉลอง88 ปี 8 เดือน 8 วันอ่ะ
โอ้ยลำนู้นเนี่ยกี่ปีแล้วอ่ะน่ะไม่เสร็จเลยอ่ะ
ยกไว้ลำนั่นน่ะ เงินถมก็ไม่รู้กี่สิบล้านลำนั้นโอ้ยช่างสุริยาเนี่ยเบิกทีละแสนทีละแสนโอ้ยอะไรก็นักหนา คนจ่ายก็จ่าย
ฮู้บ่ลำใดฮู้จักบ่
ช่างฝีมือ
เพิ่นเว้าถึงลำใดรามลักษ์
ผมก็ไม่รู้แล้วลำไอ้นั่นเห็น
รามลักษ์
นำมาจาก
ท่านสุริยาก็ท่านหนูครับ
รามลักษ์
นำมาจากตรงข้ามกันเลยเนี่ยอยู่นะ ลำนี้กับลำนู้น
คราวนั้นพระรามคราวนี้
หันหน้าเข้าหากันนะนี่
โหรมานโหใหญ่
หันหน้าเข้าหากันพอดีเลยเนี่ย
ใหญ่กันเลยนะตัวใหญ่กว่าพระรามตั้งเยอะนะ ให้เวลา2 ปี ไม่ต้องเฉยนะทำเสร็จก่อนไม่เป็นไร
เดี๋ยวชั่วช้าปุ๊บวันนี้ฉลองก่อนนะไม่รู้นะ
ฉลองก่อนได้ฉลองลำนี้ฉลองก่อนลำน้นได้ <laughs> ไม่เกี่ยง
เพราะดูทางนู้นเขาก็เร่งเร่งเร่งอยู่ไม่ใช่ก็ลงเท่าไหร่
เขาจะพยายามให้เสร็จ เสร็จมันก็จะเสร็จไปปีนี้แหละ
เปิดโควิดพอดีแหละ เป็นแหล่งแลนด์มาร์คใหม่
เผลอๆเนี่ยสะพานจะหมดก่อนแล้ว
นี่มันไม่ได้เป็นที่อยู่
สะพานนี้เดี๋ยวจะมาลงมือแล้ว
โต
เขาเซ็นสัญญาแล้ว
เดินเรือม่วงได้ไหมคะไหวไหมคะ
ได้
แต่ก่อนว่าจะทำเป็นห้องสมุดด้วยกัน
ไป
ในห้องสมุดย้ายมาที่
นี่มันโต
อ่
แต่เดี๋ยวก็
รู้สึกด้านล่าง
อีกอ่ะเดี๋ยวคิด
มันไม่มี
ทำ
หาทำอะไรก่อน
อะไรแน่นอนเลยนะ
ไปต่อ
มันอยู่ในระยะกำลังพัฒนาอยู่เรื่อยๆจะเป็นแน่นอนได้ไง
คิดมาแล้วกำลังพัฒนา เพื่อนไง
ประเทศกำลังพัฒนาและกำลัง
มันยังไม่สมบูรณ์มันยังไม่เหมือนสันติไงสันติมันเต็มที่แล้วมันไม่มีอะไรจะขยายแล้ว แล้วเรามาตั้งงบจะสร้างอะไรที่
สงฆ์อาพาธ
ป่วยโครงอาพาธอีกแหมมันไม่มีที่จะสร้าง จะเอาเงินน่ะ
ต้องบวชพระสงฆ์บวชภิกษุมาเยอะก่อน
อ๋อเขาขี้ทีเขาขี้ที
แซมดินอยากจะแบ่งส่วนเงินน่ะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย
ขี้ที
หาเรื่อง
ภูเขายังจะถูกย้ายเลยอ่ะ
เพิ่นขี้ทีเพิ่นบ่ได้ขี้ห่าง
<laughs> คนกี่ทีเว้ย
ไปไหนต่อ
นี่ไงไปเรือม่วง
ไปเดินห้องต่อ
ไป แดนเพลินเชิญพระ เนี่ย
ของดี
ต้น
ของดีด้วยนะ
เขาไม่ต้องการก็มาแย้มอยู่เรื่อย
มีพระราม มีหนุมานไม่มีทศกัณฐ์ไม่มีมายาลาภ
ไม่เอา
เรียนหน้ามันอยู่ไหน
ไม่เอา ทศกัณฐ์ มายราบเอามาทำไม เอามารบกันอยู่ตรงนี้ได้ไง มารบกันได้ไง ไม่ถูกนะ เอามารบกันนี่ไม่ถูกนะ ไม่ถูกต้องนะ โอ้ยเนี่ยกระฉูดเต็มเลย
อันนี้มีจอกด้วย
ฉูดฉูดฉูด
เขาไปทำอะไรนะที่ไปทำอโศกอ่ะ
ศีรษะเขาเอาไปทำมันนั่นนะคะทำผงกระฉูด
ถ้ากระเฉดเนี่ยมันจะมีปอดเยอะ
มีปอดมีปอดอยู่ครับมีปอด
นี่ไม่มีปอดเปิดอะไรกระฉูด เหนียว ทำให้กระเฉดมันมีปอดมันจะนุ่มมันจะพลอย มันพลอยเลย
ตอนนั้นมี
ไอ้นี่มันเหนียวอ่ะ
กำลังส่งสัญญาณนะคะ
กระจูดของมา
นี่เต็มแล้วนี่ปิดแล้วนี่
นี่หน่วยซับหน่วยซับ
โอ้นี่เต็มเลยนี่กระฉูดเต็มเลยเนี่ย
ปิดแล้วนี่
โอ้ยไม่เหลือน้ำเลย ไม่เห็นน้ำเลยมีแต่กระฉูด
เขาจะไว้เบิ่งดอกมั้งดอกมันสีเหลืองเนี่ย
โอ้ยดอกสีเหลืองสู่เหลืองประยุทธ์บ่ได้เว้ย เหลืองประยุทธ์นั่นดีกว่า